อยู่ดีบ่มักดีครับพี่น้อง เบิ่งเอาโลด งานงอกเลยครับ เออ พี่น้องเอ๋ย นะครับ สี่เลนครับ งานงอกเลย ของแท้เลยครับ เป็นไง อลังการงานสร้างเลยครับ สี่พาเลท เอ้ย ปีนเบิดเลยครับพี่น้องเอ้ย ทับทิมครับ ทับทิม เออ ได้เก็บไว้เนี่ย ยังได้เก็บเบิด